สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือรายการ About a Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆ กันเช่นเคยสำหรับคลิปนี้เราจะมารีวิวอะไรเหรอ สำหรับคลิปนี้เราจะมารีวิวเป็น prop นะครับ จากอนิเมะชื่อดังสุดฮิตเลยนะครับ เห็นใส่เสื้ออย่างนี้ก็รู้อยู่แล้วนะครับ ก็นี่เลยครับ นี่ ดาบนิจิรินนะครับของทันจิโร่จากดาบพิฆาตอสูรนั่นเองครับ นี่โอ้โหกล่องยาวเป้งเลยนะครับ อันนี้น่าจะสเกลเท่าจริงนะครับ ก็คือจะอยู่ในลาย Proplica นะครับของทางบันไดลุงบันนี่เองนะครับ นี่ บันไดทามาชินะครับ แต่อันนี้จะไม่มีเป็นฝักดาบนะครับ จะเป็นเหมือนเป็นแท่นวางโชว์ดาบเฉยๆนะครับ อันนี้มันมีความเจ๋งยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องไปรีวิวดาบนิจิรินของทันจิโร่กันเลยครับ ไปเลย ก่อนอื่นเรามาดูตัวกล่อง package design ของเขากันก่อนนะครับ นี่ตัวกล่องก็มาเป็นกล่องยาวๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านข้างก็จะมีแบบตัวดาบโชว์อยู่นะครับ พร้อมแท่นวาง มีโลโก้นะครับ Proplica นะครับ Nichirin Sword นะครับทันจิโร่คามาโดะ แล้วก็มีรูปเป็น character นะครับของทันจิโร่ นี่อันนี้ฝั่งนี้นะครับ ด้านนี้นี่เราจะเห็นว่ามันจะมีเสียงนะครับ มีทั้ง Sound Effect มีเสียงเพลง มีเสียงพูดนะครับ เสียงของทันจิโร่ด้วยนะครับ มีตัวหนังสือญี่ปุ่นด้วย พิมพ์แบบสีเงินๆนะครับ นี่โลโก้นะครับ Proplica นะครับ แล้วก็โลโก้ดาบพิฆาตอสูร นี่อันนี้ก็จะมีแบบ texture ลวดลายของผ้าตารางหมากรุกนะครับของทันจิโร่ นี่ตรงฝากล่องนะครับ ฝากล่องยังมีแบบอาจารย์นะครับ อาจารย์กับช่างตีดาบให้ทันจิโร่ดาบนิจิรินอันนี้แหละครับ เล่มนี้ อีกด้านก็เป็นแบบนี้ครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดต่างๆที่เราคุ้นๆตานะครับของทางทามาชิ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยครับ นี่เขาจะมาเป็นกล่องๆแบบนี้เลยนะ โอ้ นี่มาเป็นลัง เป็นกล่องลังนะครับแบบนี้ เปิดมาปั๊บ นี่คือหน้าตาของข้างในนะครับ แต่อันนี้ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับอันนี้ไม่ใช่มือหนึ่งนะครับเพราะว่าจะสังเกตว่าตรงนี้มันจริงๆต้องมีคู่มืออยู่ตรงนี้นะครับแต่คู่มือโบเบบอแบไม่มีนะครับก็จะมีแต่ตัวดาบกับแท่นวางเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรายกออกมา มาแล้ว มากับแท่นวางนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราประกอบแท่นวางกันก่อนครับประกอบง่ายๆเลยแบบนี้ นี่ ได้แล้ว แล้วก็เอาดาบทันจิโร่นะครับ วางแบบนี้เลยเรียบร้อยเสร็จแล้วนี่โอ้โหโคตรสวยอ่ะ ก็หยิบออกมาครับนี่ ตัวดาบของเขาจะเป็นพลาสติกนะครับเนี่ยพลาสติก อันนี้ก็น่าจะพลาสติกหรือเปล่าน่าจะใช่นะ แต่เหมือนจะมีบางส่วนที่เหมือนเป็น วัสดุโลหะเหมือนกันนะอย่างเช่นตรงเนี้ย ไม่ชัวร์นะครับ แต่ส่วนใหญ่อาจจะเป็นพลาสติก ตัวดาบนะครับถึงจะเป็น ดาบนะครับแต่ว่าความแหลมก็ปลอดภัยนะครับตรงเนี้ยไม่แหลม สามารถให้เด็กเล่นได้นะครับ ตรงคมมีดนะครับก็ไม่คมนะครับ คือเป็น prop เฉยๆนะครับไม่อันตราย นี่ตัวดาบ นี่เราจะเห็นสังเกตว่านี่ด้านในนะครับ พวกดาบซามูไรจริงๆตรงนี้เห็นว่าจะใช้เป็นหนังกระเบนหนังกระเบนหรือว่า นกกระจอกเทศว่ะน่าจะกระเบนนะ แบบนี้ นี่ เราจะเห็นว่ามันจะมีปุ่มด้วยนะครับ นี่ปุ่มมันซ่อนอยู่ตรงนี้ค่อนข้างจะเนียนอยู่ มี2ปุ่มนะครับปุ่มบน กับปุ่มล่างตรงนี้ ซึ่งมันจะพอดีกับนิ้วเลยนะครับเวลาเราจับดาบปุ๊บ นิ้วโป้งเราอยู่นี่ครับปุ่มก็อยู่นี้เลย แล้วก็ด้านล่างนะครับจะอยู่ตรงนิ้วชี้ โอ้โห เขาดีไซน์ได้เจ๋งดีครับ ดู texture ความคมนะครับ เขาจะมี2 texture นะครับก็คือแบบมันๆเงาๆนะครับกับตรงนี้เป็นด้านๆนะครับ สวยมาก อันนี้มันต้องใส่ฐานใช่ไหมถึงจะมี sound effect แล้วมันใส่ตรงไหนล่ะ ใส่ยังไงล่ะ อันนี้ชัวร์ครับมันต้องอยู่ประมาณอย่างนี้ นี่ไง ออกแล้ว มาแล้วครับนี่ รังฐานเขาอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ หน้าตาแบบนี้ ก็จะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับปิดเปิด โดยจะต้องใช้ไขควงนะครับไขตรงนี้ออกมา โอเคเราพร้อมแล้วครับไขควงคู่กายของผม ไขออกมาได้เลยจะเป็นไขควงจิ๋วๆเลยนะครับ มันจะใช้ถ่าน 3A นะครับแค่2ก้อนเท่านั้น ใส่เข้าไป นี่ครับให้เอาด้านบวกหันมาตรงท้ายตรงด้านท้ายด้ามนะครับ ยัดตูดไปก่อน นี่ โอ้โหมาแล้วครับเสียง Sound Effect ว้าว เราทำการปิดรังถ่านไปก่อนครับ แล้วเราก็ปิดกลับด้ามดาบเข้าไป นี่เรียบร้อยไหนกดซิ
禰豆子、頑張れ、禰豆子、こらえろ、頑張ってくれ。
โอ้ อันนี้ปุ่มล่างนะครับ อ๋อปุ่มล่างเป็นเอฟเฟกต์แบบเสียงดาบนะครับ อันนี้จะเป็นบทสนทนานะครับของทันจิโร่
鬼になんかなるな。しっかりするんだ。頑張れ、頑張れ。俺が誰も傷つけさせない。きっと禰豆子を人間に戻す。きっと人間に戻してやるから。きっといつか綺麗な着物を買ってやる。みんな、この匂い、鬼だ。近くにいる。どこだ、どこから来る。匂いの方向が定まらない。
นี่ระหว่างที่บทสนทนากำลังดำเนินไปนะครับเราสามารถกด Sound Effect แบบระหว่างกลางได้ด้วยนะครับ
大丈夫だ。こいつはこのままにしておいちゃいけない。
เนี่ยแบบเนี้ย
また新たな犠牲者が出る前に今ここで倒す。
เสียงมันจะออกตรงนี้นะครับตรงรูลำโพงเล็กๆตรงเนี้ย
気後れするな。必ず聞き出せ。鬼舞辻無惨のこと、鬼を人間に戻す方法を。
และเมื่อเรากดปุ่มด้านบนนะครับค้างไว้มันจะเป็นแบบนี้ครับ
強くなれる理由を知
นี่เพลงของลิซ่านั่นเองนะครับเพลงธีม
連れて進め。
นี่เหมือนกันครับเราสามารถกดเสียงแบบแทรก Sound Effect ได้ โอ้เสียงเพลงมันจะหลีให้ด้วยนะครับ
夜の匂いに変わっていけるのは自分自身だけ。それだけさ強くなれる自由を知った僕を連れて進め。どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強く。
กดค้างอีกทีมันจะเป็นการปิดนะครับ
この匂い、どうして突然
มันจะกลับมาเป็นเสียงแบบบทสนทนาของทันจิโร่แทนนะครับ
こんなところで。鬼舞辻無惨、俺はお前を逃がさない。どこへ行こうと絶対に、どこへ行こうと逃がさない。
เรากดปุ่มด้านบนค้างแล้วก็เป็นเพลงเรียบร้อยนะครับ เรามาดูปุ่มล่างครับปุ่มล่างอันนี้เป็นกดแบบปกตินะครับจะเป็น Sound Effect แบบนี้ แต่ว่าถ้าเรากดปุ่มล่างค้างนะครับ
全集中。水の呼吸、二の型、
นี่
水車。
มันจะเปลี่ยนจาก Sound Effect ของดาบนะครับกลายเป็นเสียงแบบใช้ท่าของทันจิโร่นะครับ
水の呼吸、三の型、水の呼吸、四の型、うしよ。
ถ้าเรากดค้าง มันจะกลับมาเป็น Sound Effect ของดาบครับ คราวนี้เราจะเปิด3อย่างด้วยกันนะครับก็คือเปิดทั้งเพลงประกอบนะครับเพลงธีมแล้วก็เป็นเสียงบทสนทนาของทันจิโร่แล้วก็ Sound Effect ของดาบนะครับสามารถใช้3อย่างเนี่ยพร้อมกันได้เลย เรามากดอันนี้ก่อนครับ อันนี้
禰豆子、絶対に無茶をするなよ。頼むぞ。
เราจะเปิดเป็นเพลงธีมก่อนนะครับกดค้าง คราวนี้เราจะสามารถกดทั้งด้านบนและด้านล่างพร้อมกันได้ครับ ด้านบนก็เป็นเสียงสนทนานะครับ
血を取る。禰豆子、頑張れ。禰豆子、こらえろ。頑張ってくれ。鬼になんかなるな。しっかりするんだ。頑張れ、頑張れ。
<laughs>
俺が誰も傷つけさせない。きっと禰豆子を人間に戻す。人間に戻してきっといつか綺麗な着物を買ってやる。みんなにしてやれなかった分まで全部お前に。
僕を連れて
鬼だ、近くにいる。
止まれない今も誰かのために強くなれるなら
気後れするな。必ず聞き出せ。
強くなれる理由を知った。
鬼滅に無罪。地獄の街まで追いかけて必ずお前の首に刃を振る。取ってみせる。少しでも早く薬を完成させるためにどんな鬼とも戦う。戦って勝つ。頑張れ禰豆子。こらえろ。頑張ってくれ。
เอาละครับแล้วทั้งหมดก็คือรีวิวดาบนิจิรินนะครับ Proplica นะครับของบันไดนะครับของท่านของลุงบันนี่เองนะครับเป็นดาบของทันจิโร่นะครับนี่ซึ่งผมว่ามันก็สเกล1:1นั่นแหละครับ คือมันจะมี สเกลที่เล็กกว่านี้นะครับเป็นของเด็กเล่นเลยนะครับแต่อันนี้มันจะทำ เลียนแบบสมจริงนะครับเพราะอยู่ในลาย Proplica นะครับซึ่งเป็นเหมือนเป็น prop นั่นเองนะครับ นี่ก็นักสะสมก็เอามาวางแบบนี้โชว์แบบสวยๆแบบนี้ได้เลยนะครับสวยมาก สำหรับลายนี้นะครับดาบจากดาบพิฆาตอสูรเนี่ยเขาก็ยังมีออกมาอีกเพียบเลยนะครับหลายตัวเลยครับทั้ง เคียวจูโร่อิโนสุเกะนะครับอิโนสุเกะนี่มาเป็นดาบคู่แล้วก็เป็นร่อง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 เป็นซี่ๆแบบนั้นนะครับ แล้วก็มีอุซุยด้วยนะครับอุซุยที่เป็นเหมือนเป็นดาบเป็นอีโต้นะครับเป็นโซ่คล้องนะครับ อันนั้นเจ๋งมาก ถ้าใครอยากดูรีวิวดาบของ character อื่นๆนะครับลองคอมเมนต์มาดูนะครับมาพูดคุยกันเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะได้จัดหามารีวิวกันให้ดูกันนะครับ ส่วนราคาสนนราคาตัวนี้นะครับตัวนี้ผมได้มามันจะอยู่ในราคา 2,300 บาทนะครับ ซึ่ง ถ้าเทียบกับของ Dream Toy เนี่ยอาจจะแพงไปนิดนึงนะครับของ Dream Toy นี่เขาเปิดขายหน้าร้านประมาณ 2,100 2,100 นิดๆนะครับ 2,150 มั้งซึ่งเห็นมีล่าสุดเขาเซลล์นะครับเหลือ 1,500 โอ้โหเจ็บช้ำปวดจี๊ดเลยครับ แต่ว่าดาบเล่มนี้ที่เรารีวิวเนี่ยเขาเป็นล็อต Japan นะครับนี่เจ๋งมาก นี่ถ้าใครชื่นชอบล็อต Japan ก็ต้องหาแบบนี้เนี่ยแหละครับ ก็สำหรับตัวนี้ผมว่ามันก็คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ราคามันก็ไม่ได้แพงไม่ได้แรงเกินไปแบบ 5,000 6,000 นะครับ อันนี้มันแค่แบบไม่เหมือนดาบ Star Wars อันนั้นแพงนะครับ ประมาณ 5,000 6,000 มีดาบมี sound effect แต่อันนั้นเวลาเหวี่ยงเขาจะมีเสียงนะครับวมวมวมอันนี้เหวี่ยงแล้วไม่มีอะไรนะครับ ต้องกดเท่านั้น ซึ่งผมว่ามันก็สมราคาสมเนื้องานของมันนะครับดูดีอ่ะแล้วก็วางตั้งโชว์แบบนี้สวยๆ ผมว่า work เลยแหละ ถ้าใครอยากได้มาโชว์ติดบ้านก็ลองไปหากันดูนะครับ ผมว่า Shopee ก็น่าจะหาได้อยู่นะ ลองไปดูนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ แล้วมาพูดคุยกันในคอมเมนต์ แล้วผมจะไปตอบกันทุกๆคอมเมนต์เลยครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ
รายการ About Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ ถ้าใครชอบก็กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับ และติดตามข่าวสารได้ทาง FANPAGE facebook.com/aplusstudiov2 นะครับ สวัสดีครับ